ตัวบุคคลเป็นนักโทษอยู่ในเรือนจำนะครับทราบการติดต่อทราบเบอร์บัญชีที่มีการส่งเงินกันทางบัญชีนะครับให้กับ กลุ่มผู้
กลุ่มผู้ลำเลียงยาเสพติดนะครับ วันนี้เนี่ยเราทำการจับกุมเนี่ยจับกุมได้ เกือบจะเป็นเกือบทั้งเครือข่ายนะครับที่ลำเลียงยา
อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ รายละเอียดปรากฏอยู่ในบันทึกแถลงข่าวที่ได้แจ้งกับพี่น้องสื่อมวลชนไปแล้วครับ
วิธีการเนี่ยนะวิธีการเอา ครับสองคนนี้ก็เป็นคนที่มารับของไปต่อนะครับก็ บอกตำแหน่งบอกที่กันนะครับก็มารับของไปน้องผู้หญิงนะครับแล้วก็มี คนที่มารับส่งไปที่จะไปทางใต้อันนี้ก็เป็นคนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นราธิวาสยาก็ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับก็มีการ แจ้งให้ทราบว่ามียาเสพติดที่มาซุกซ่อนอยู่ที่บ้านเขาอีกนะ
40 41 42 3 4